เมื่อความมืด เข้าครอบงำ ความขัดแย้งสร้างสงครามไม่สิ้นสุด เดือดร้อนลุกลามไปทั่ว
หมดฤทธิ์แล้วหรือเจ้าลิงป่า
การครั้งนี้เห็นทีจะหนัก หนุมานจงไปล่อลวงเอาดวงใจทศพักตร์มาให้ได้
หนุมานโจรจาก รถสุวรรณ ออกหน้า กุมพัน โรมรันทับหน้า วานอน
กิเลสไม่มีจบสิ้น โลกจึงร้อนและลุกเป็นไฟ บนเส้นทางการต่อสู้ที่แสนยาวนาน เพียงเพื่อหนทางแห่งชัยชนะ กับความจริงแห่งสัจธรรม HANUMAN White Monkey ห้า ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์